ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up Fantasy FC ครับ ใช้คำว่า Fantasy FC นะเว้ย โอเคครับเหมือนเดิม เดี๋ยวเราดู SBC ก่อน Evo Objective แล้วค่อยไปดูนักเตะนะ เดี๋ยวเรียงไปทีละอย่างครับ เดี๋ยวขออนุญาต SBC ก่อนเลย SBC Today มา 2 ตัวเลยว่ะ เห็นแล้วครับ เจ้าเฟลิกกับกูตีว่ะเย็ดเค ไอ้เหี้ยเฟลิกกับกูตีครับ เฟลิกกับกูตี เฟลิกหลับด้วยว่ะไอ้เหี้ยใครไปปลุกมันดีดิ 87 88 89 89โห ดูแพงอยู่นะเนี่ย เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรา54ครับ5ฟุต11เจ้าเฟลิกนะ ไอ้เหี้ย โอเค ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง SBC ผมลืมบอกก่อนเลยครับ ลืมบอกเรื่องหนึ่งก่อนเลยเผื่อใครเพิ่งเข้ามานะ promo นี้มันเป็นการ์ดไลฟ์นะครับผม promo เนี้ยเป็นการ์ดไลฟ์นะ ก็คือ มันจะได้อัพ stat นะครับผมเงื่อนไขของนักเตะทั่วไปนะ มันจะมีนักเตะทั่วไปกับนักเตะฮีโร่นะ เดี๋ยวนักเตะทั่วไปก่อน นักเตะทั่วไปก็คือตามนี้เลยครับ ถ้านักเตะคนนั้นยิง 1 หรือ assist 1ใน 4 เกมเนี่ย ก็จะได้1 PS 1 play style แต่ถ้ามี 2 อยู่แล้วก็คือ ไม่ได้เหี้ยเลย แต่ถ้าเป็นกองหลังก็นับ clean sheet นะ ถ้าเป็นกองหลังนับ clean sheet กับกองกลางกองหน้านับยิงกับจ่ายนะ ส่วนเงื่อนไขที่ 2 ก็คือสโมสรเนี่ยชนะ 2 เกมจาก 4 เกมลีกนะ เกมลีกเท่านั้นนะครับ 4 เกมลีกก็จะได้ overall บวก1 role บวก1เงื่อนไขที่ 3 ก็คือนักเตะเนี่ยจะต้องไม่โดนใบเหลืองหรือใบแดงใน 4 เกมลีก อันนี้พวกกองหลังหรือพวกกองกลางตัวตัดเกมพวกแบ็คอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงมากกว่ากองหน้ากับกองหลังครับผมกองหน้ากองกลาง แล้วได้ skill move กับ weak foot แล้วก็โออด้วย อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจแต่แม่งเดายากครับ แล้วก็สุดท้ายครับผม ถ้าสโมสรยิงได้ 10 ลูกใน 4 เกมลีก อันนี้จะได้ stat 991 stat ครับในหน้าการ์ดนะ อันนี้ผมว่าพวกทีมใหญ่ๆได้ลุ้น อันนี้พวกทีมใหญ่ๆได้ลุ้น ส่วนฮีโร่ฮีโร่จะเป็นแบบนี้ครับฮีโร่ก็คือถ้าสโมสรชนะ 2 จาก 4 เกมลีกนะ สมมติอาซาสมมตินะ ผมไม่รู้ยังไม่ได้ดูครับ สมมติอาซาสังกัดอยู่ อิงกับการ์ดเรอัลมาดริดก็ต้องดูมาดริด ชนะ 2 win จาก 4 เกมลีกได้1 overall และ1 role บวกๆแล้วก็ถ้าสโมสรยิง 10 ลูกก็ได้ fresh stat 99 เหมือนกันนะฮีโร่จะมีแค่ 2 เงื่อนไข ส่วนนักเตะจะมี 4 เงื่อนไข แล้วก็จะมีได้แชมป์อีก ได้แชมป์ก็จะได้ play style กับ overall 1แล้วก็ play style แล้วก็ 99 ครับ stat 99 แต่ได้แชมป์แม่งอีกนานครับไอ้เหี้ยอีกนานครับ2-3เดือนกว่าจะรู้เรื่องครับแชมป์ลีกกับแชมป์บอลถ้วย ช่างแม่งไปก่อนครับนะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขง่ายๆของการ์ดแฟนตาซีนะ ประมาณนี้ครับนะ โอเค เดี๋ยวดู เฟลิกกับกุตีก็ต่อนะครับผมเฟลิกผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องรอราคาเคาะมาครับเดี๋ยวขอดู stat ก่อน 5-4 นะเล่นปีกซ้ายได้เล่น ST ได้ตัวนี้ผมว่าผมไม่น่าพลาดครับเพราะผมไม่มีปีกซ้ายเลยผมไม่มีปีกซ้ายเลยครับนะ Finishing 90 ยิงดีด้วยนะแล้วก็ long shot shot power ดีหมดเลยครับ Attack Position ก็ดีครับหมดเลยVision ดี short pass ดีแต่ long pass ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Crossing ไม่ค่อยดี ถ้าเป็นปีกกับเรื่องเปิดบอลอะไรนี้ผมว่าไม่ค่อย work ครับแต่ว่าถ้าจ่ายสั้นอะไรอย่างเงี้ยจ่ายบอลทะลุช่องอย่างเงี้ยได้อยู่ความคล่องตัวก็ดีมากเลยนะ Agility 96 balance 92 ครับ React 88 อาจจะแอบนี้ถึง 90 นิดนึงแต่ไม่ได้แย่เลยครับ Compose ดี ball control ดี stat ดีมาก โอเคมันก็มีเขียนบอกอยู่นี่หว่า <laughs> กูเนี่ยมันก็จะเขียนบอกอยู่ครับเนี่ยว่ามันมีอะไรอะไรบ้างนะมาดูได้ที่หน้าโปรไฟล์นะ playstyle ไม่มี finesse เงินครับ มียิงแรงเงินไม่มี finesse เงินไม่มี incisive มี ping pass เงินก็ยังดีครับได้ trickster กับ take deep rapid 1.3 ล้านเหรอ 1.3 เหรอ เชี่ยแต่ 1.3 หาตัวชนมันก็ยากนะแต่เดี๋ยวผมตาม step เดี๋ยวมันจะต้องออกมาประมาณอาทิตย์หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะต้องหรือไม่ก็มี EVO มาทับมันแน่นอน <laughs> เชื่อกูเดี๋ยวมันมีแน่นอนครับไอ้เหี้ยแบบว่าจะต้องแบบไอ้เหี้ยแบบให้มาชนกันหน่อยอะไอ้เหี้ยให้มันชนกันหน่อยครับนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่พอ1.3 ล้านมันก็แอบดูมันก็แอบดูราคาสูงอยู่นะสำหรับ playstyle แบบนี้ครับไม่มี quick step เงิน มันก็แอบดูราคาสูงอยู่นะ ถ้า1.3 ล้านปีกซ้ายได้ซอนเขียวแล้วนะ ถ้าจ่ายไอ้เหี้ยแพงอยู่นะไอ้เหี้ย แพงอยู่นะครับ playstyle เงินค่อนข้างซึมด้วย Stat อะไม่แย่เว้ยไอ้เหี้ย stat อะไม่แย่ครับ stat อะไม่แย่แต่พอไอ้เหี้ยแบบพอเทียบกับราคาเทียบ อะไรอย่างเงี้ยมันไอ้เหี้ย มิลานมันจะได้ up เหรอวะ <laughs> มิลานจะได้ up เหรอไอ้เหี้ยฮะ มันจะได้ up เหรอวะมิลานไหนเหี้ย ฮะ มันจะได้ up เหรอวะไอ้เหี้ยเฟลิกได้ลงบ้างหรือเปล่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ฮะ มันจะได้ up เหรอไอ้เหี้ยยิง10ลูกกันนี่ยากอะผมว่าสำหรับมิลานยากครับยิง10ลูกไอ้เหี้ยไม่โดนใบเหลืองใบแดงไม่แน่นะไอ้สัตว์ไม่ได้ลงไง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้ลงแต่ผมว่าก็พอทำได้นะไอ้เหี้ยมันก็ ไอ้เหี้ยมันก็พูดยากอะไอ้เหี้ย มันแต่ผมว่ามันก็พอทำได้นะเพราะว่ามันเป็นการไลฟ์ไหมครับการไลฟ์สมมติแม่งแบบไอ้เหี้ยสมมติแม่งจับพลัดจับผลูมิลานแม่งตีมึนไอ้เหี้ยแม่งอัพไอ้เหี้ยแบบสมมติแม่งยิงไปลูกนึงไอ้เหี้ยได้แล้วไอ้เหี้ย playstyle ไม่ได้นี่หว่า ได้แค่ playstyle เงินอันหนึ่งไอ้เหี้ยซึ่งก็ได้อาจจะได้หม่งแรงเงิน ไอ้เหี้ยขับบิน2จาก4อันนี้ได้1+1 โออโลบวก1นะแล้วก็ไม่โดนใบเหลืองใบแดงได้ skill move 5 all weak foot 5เฮ้ยถ้างั้นมันก็บังคับ 5-5 เลยดิ เฮ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเริ่มน่าสนใจแล้วว่ะ ถ้าเฟลิกไม่โดนใบเหลืองใบแดงมันบังคับ 5-5 เลยดิ เพราะว่า skill move มัน5อยู่แล้ว มันก็อัพได้แค่ weak foot ก็บังคับ 5-5 เลยดิครับ ใช่ไหม แต่ต้องรออีก 4 เกม จบเมื่อไหร่ดีวะเดี๋ยวผมดูก่อนนะเฮีย มันก็บังคับ 5-5 เลยดิ1 เดือนเหรอ1 เดือน Team of the Season ก็จะมาแล้วไอ้เหี้ย อาจจะอัพ จริงเหรอไอ้เหี้ยครบ4 เกม1 เดือนเลยเหรอ ไอ้เหี้ย Team of the Season มาแล้วด้วยไม่ทันได้ใช้เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันพูดยากว่ะมันพูดยากครับ คือ เอางี้แล้วกัน ไอ้เหี้ยผมพูดไปเลยแล้วกัน คือผมไม่รู้หรอกแม่งอัพไม่อัพเท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูไม่รู้หรอกครับ ไอ้เหี้ย ไม่รู้หรอกมันจะอัพเท่าไหร่บนอนาคตอะไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าแม่งอาจจะไม่อัพเลยก็ได้ไอ้เหี้ยหรือว่าเหี้ยอะไรก็ตามแต่ครับ แต่ว่าถ้าเอาพูดว่า stat เท่าเนี้ยไอ้เหี้ยกับราคาเนี้ย กับความคาดหวังในอนาคต ผมว่าพอทำได้ครับ พอทำได้ พอทำได้ผมว่า พอทำได้ พอทำได้ เตะเกมลีก4นัดจบ10มีนาเหรอ ก็แป๊บเดียวดิ ไอ้เหี้ยก็แป๊บเดียวดิ10มีนาเนี่ยนะเดือนนี้เดือนอะไรกุมภามีนาก็เดือนหน้า10 17วันเองเฮ้ยถ้า10มีนาทำได้ครับ ถ้า10มีนาได้ลุ้นอยู่นะไอ้เหี้ยแล้ว quest จบเมื่อไหร่ quest หมดอาทิตย์หนึ่ง มึงรอดู <laughs> มึงรอดูสุดสัปดาห์นี้ก่อนไอ้เหี้ยไม่แน่แม่งอาจจะโดนใบแดง <laughs> แล้วก็โดนแบน3นัดจบ <laughs> โดนใบแดงปุ๊บโดนแบน3นัดจบเลยไอ้เหี้ยหายไปเลยไอ้เหี้ยหายยิงกระจายหายไปเลยไอ้เหี้ยใบแดงจบเลยจบเลยไอ้เหี้ย จบเลยจะได้ไม่ต้องทำไอ้เหี้ยมึงรอดู วันเสาร์นี้ครับไอ้เหี้ยแต่ถ้าสมมติแม่งยิงได้อย่างเงี้ยนึกออกปะไอ้เหี้ยแม่งยิงได้เนี่ยไอ้เหี้ยมันได้ PS เงินดีกว่าไอ้เหี้ยได้ยินได้แล้วทีมชนะเนี่ยก็ขาดอีกแค่ win เดียวใช่อีกจากอีก3เกมได้1 over ได้1 โลบวกบวกนึกออกไหมไอ้เหี้ยกำลังสวยนะอาจจะยิงสักแบบไอ้เหี้ยสมมติแบบแม่งยิง4ลูกเงี้ยชนะ 4-1เงี้ยไอ้เหี้ยแม่งขับไอ้เหี้ยขาดอีก6ลูกกับอีก3เกมเงี้ยได้หวาดเสียวนึกออกไหมไอ้เหี้ยถ้าแบบไม่รีบอะนะถ้าไม่รีบรอวันเสาร์ก็ได้ครับเพราะราคามันสูงอยู่ผมมองว่าราคามันสูงอยู่นะอีกตัวหนึ่งกุติครับไอ้เหี้ยเอ็มมานูเอลกุติ กุติ54ว่ะไอ้เหี้ยได้ incisive กับบังบอลทองครับบังบอลทองผมว่าแม่งเป็น playstyle ที่ปัญญาอ่อนมากไอ้เหี้ย บังทีไรโดนแย่งทุกที ไอ้เหี้ยแต่กุติตัวนี้ stat ดีมากเลยนะ ได้วิ่ง 89 ครับ แล้วก็shooting 90 ยิงคมแล้วด้วยยิงใกล้ได้ยิงไกลได้จ่ายบอลดีมากอยู่แล้วครับเอ็มมานูเอลกุติความคล่องตัวก็ถือว่าโอเคนะ agility balance อาจจะไม่ขึ้นหลัก 90 แต่ว่าค่าอื่นครบหมดเลยครับ defense พอมีให้ใช้งานแล้วก็ physical ดี stamina ใช้ได้ด้วย ได้ incisive ping pass ไม่มี long ball ไม่มีติกิตาก้าเหรอกุติ เหมือนตัวนี้มันจะออกมาเป็นออกมาในทรงแบบ box to box ไปเลยว่ะ ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเทพแห่งการจ่ายบอลไปแล้วอะไอ้เหี้ยปกติมันจะต้องมีแบบติกิตาก้ามี long ball อะไรอย่างงี้ แต่อันนี้มันเหมือนออกแบบมาเป็นแบบ CM แบบเป็น CM ตัวสอดอะ feel แบบแม็กอลิสเตอร์ซีดานอะไรเงี้ย เออเป็น CM ตัวสอดไปแล้วครับ ก็ไอ้เหี้ยแต่ว่า 750K ลิงก์กับมาดริดเหรอมาดริดสบายไหมวะไอ้เหี้ยก็ต้องไปดูครับ แต่ว่าเงื่อนไขฮีโร่มันไม่ซับซ้อนครับไอ้เหี้ย ขอแค่ชนะ 2 แล้วก็ยิงได้ 10 แค่นั้นพอมาดริดชนะ 2 ได้ไหมได้นะ คิดว่าได้ครับ คิดว่าได้นะ บวก1โออโลบวกบวก10 ลูกเหรอมาดริดก็ไม่แน่นะไอ้เหี้ย ก็ไม่แน่นะ แต่ชนะ 2 ผมคิดว่าได้นะมาดริดครับ เนี่ย เดี๋ยวมีเอกาซิโก้เหรอ ไอ้เหี้ยแต่ชนะ 2 ผมว่าได้แหละ แต่ 10 ลูกเนี่ยผมไม่รู้แต่ชนะ 2 ก็ได้แหละครับ กูตี 750K เหรอ ไอ้เหี้ยมันก็โอเคนะ ผมว่า box to box ทรงอย่างนี้ครับ ทรงอย่างนี้แล้วได้ 5-4 แล้วได้พวก passing แบบกูติ ผมว่า 2 ตัวนี้นะ ผมชอบกุติมากกว่า ถ้าให้เลือกสมมติว่าผมไม่ได้ขาดตำแหน่งไหนนะ สมมติว่าแบบเออเอาแค่ความคุ้มค่าผมว่ากุติดูคุ้มครับ กุติดูคุ้มแล้วมันอิงมาดริดด้วย แต่ผมก็ไม่รู้หรอกอาจจะแพ้3นัดก็ได้ <laughs> ก็ไม่รู้หรอกวันอนาคตอะไอ้เหี้ย ส่วนเฟลิกผมว่ามันยังดูแบบราคาสูงนิดนึงอย่างเงี้ยส่วนกุติเนี่ยได้ครับกุติได้ 5-4 แล้วก็stat ดีด้วยวิ่ง 89 ยิง 90 ยิงได้จ่ายได้ความเร็วโอเค defense พอมีให้ใช้ไม่ได้เทพหรอกแต่พอมีให้ใช้คล่องตัว ค่อนข้างครบครับสำหรับ box to box สาย passing ใช่ครับแค่ในลีกอย่างเดียว แค่ในลีกเจอกิโรนาเบติสลาโยเบยาเรอัลโอ้โห ไม่น่ามีปัญหา <laughs> กูว่า โอเค มาเดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อครับอีโว วันนี้มี Defensive Playmaker ว่ะ คือเหี้ยอะไรวะ Defensive Playmaker Position RB ต้องเล่น CB ไม่ได้ครับ ได้ ping pass กับ long pass แล้วแม่งจะเล่นตำแหน่ง CDM ได้ใช่ไหมนั่นไงกูว่าละ มันออกตัวอย่างนี้มาหลายสิบรอบแล้วครับไอ้เหี้ย เอาแบ็คแล้วก็มาอัพจ่ายบอลไปเล่น CDM ได้ เอาเซนเตอร์มาอัพจ่ายบอลไปเล่น CDM ได้ แล้วมันก็จะออกมาดีกว่าอันเก่าหน่อยๆ ออกมาดีกว่าอันเก่าหน่อยๆเหี้ย loop ครับไอ้เหี้ย เหมือนอย่างที่ผมบอกอะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรที่มันดีกว่า ดีกว่าที่มันเพิ่งออกมาในวันศุกร์เล็กน้อยครับ เพื่อ ไอ้เหี้ยเพื่อแบบ ไม่รู้เพื่อให้มึงเจ็บปวดเล่นมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ อันนี้ RB ทำได้ ไอ้นี่ไงเหี้ยคิมมิดนี่ไงไอ้เหี้ยเก่งเลยครับคิมมิดไอ้เหี้ยแต่ก็ยังยิงบอลโง่เหมือนเดิมครับ เหี้ย ไอ้เหี้ยคาปาคาวเล่น CDM เนี่ยคาปาคาว CDM ping pass อินเอไอ้เหี้ย long ball เนี่ยอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยก็ส่ง CDM ชาวบ้านครับ ไอ้เหี้ย รอเลนอย่างเงี้ย ก็ส่ง CDM เนี่ยครับยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย แบ็คแม่งไม่มีใครยิงดีสักตัวหรอกไอ้เหี้ยหายากครับ ไอ้เหี้ย ผมว่า CDM ทรงแบบยิงบอลไม่ได้ ผมว่าแม่ง ไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยแม่งมีซีดาน 94 แจกไอ้เหี้ย ผมว่าแบ็คแบบว่า CM ทรงยิงบอลไม่ได้สำหรับผมผมว่าไม่ค่อย work เลยครับโอเคเดี๋ยวไปดู Objective ต่อ Fantasy FC คานี่ชุกวูเมกาเฮียโหได้ SP ด้วยว่ะ win 1อ๋อต้องทำเป็น step ครับอันนี้ก็ต้องทำเป็น step ทำเป็น step ไป ได้ชุกวูเมกาครับ CM CM Defense 75มีแค่ long ball นี่เฮียเฉยๆว่ะ ไอ้เหี้ยดู fantasy ครับดีกว่าครับไฮไลท์เลย fantasy ครับบอกเขาว่ามีให้เล่นแค่36เกมจริงไหมวะ ไหนวะ ก็ไม่เห็นขึ้นเลยนะว่าให้เล่นแค่36เกมครับ โอ้โหเงื่อนไขแม่งน่ารำคาญอีกแล้ว นักเตะ rate 90ไม่เกินห้ามเกิน90เกิน87ได้3ตัว max 3เกิน87ได้3ตัวเกิน82ได้7ตัวโอ้ย เงื่อนไขงุ้งยิงอีกแล้วว่ะ <laughs> กูผิดทุกเงื่อนไขไม่เห็นจะบอกเลยว่าห้ามเล่นเกิน36เกมอะไรครับโอ้แต่มีเวลาแค่4วันนะครับคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยชนอุดว่ะ มีเวลาแค่4วันครับ มันไม่ได้บอกนะว่าแบบเล่นได้แค่36เกมครับ เหมือนมันเล่นได้เรื่อยๆนะเว้ย มันเล่นได้เรื่อยๆนะครับไอ้เหี้ยจากที่เห็นนะแต่ผมไม่รู้ว่าแม่งบั๊กหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่จากที่เห็นคือมันเล่นได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ไอ้เหี้ย แล้วก็มาดูของรางวัลไอ้เหี้ยใน SP นี้ไม่ค่อยน่าสนใจแพ็คเพิร์กข้ามไป ได้อะไรวะเนี่ย Evo rate ไม่เกิน89 Power Shot เงินเหรอ มีแค่10 win เอง ได้ Power Shot เงินเสร็จแล้วได้85คูณ7เอ้า ไหนว่าไมคอน คนละอันกันเหรอแสดงว่าอันของไมคอนยังไม่มาเนาะ อ๋อคนละอันกันครับไอ้เหี้ย คนละอันกันครับ อันนี้เอามาเผาหัวพวกมึงก่อนไอ้เหี้ย อันนี้แบบเพราะฉะนั้นถ้ามึงขี้เกียจอันนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้ ถ้าขี้เกียจไม่ต้องเล่นก็ได้นะ Shooting Stat Boost เหรอเออว่ะมันเขียนอยู่นะแต่มันไม่ได้บอกว่า99ว่ะแต่มันเขียนอยู่ครับว่าได้ Shooting Stat Boost ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ10 win จะเล่นครบก็ได้ไอ้เหี้ยแต่นี่ไม่ใช่อันไมคอนนะ ไม่รู้ก็อันไมคอนยังไม่มาผมก็ไม่รู้มันต้องปลดล็อกหรือเปล่าครับ ถ้ามาเดี๋ยวก็เห็นเองแหละแต่ตอนนี้มันยังไม่มาไงอย่าเพิ่งไปเดาเลยครับไอ้เหี้ยเหนื่อยจะเดาแล้วผิด โอเคเดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันดีกว่า โอเคตัวแรกครับอวดโหคิเนะไอ้เหี้ย อวดโหคิเนะปิดไปครับไอ้เหี้ย ตัวที่2เปโตวิดไอ้เหี้ยปิดไปครับ ตัวที่3แสนเขตไอ้เหี้ย ปิดไปครับ ไอ้เหี้ยอเล็กซานโดอ่ะไอ้เหี้ยอเล็กซานโดวิ่ง82 def ไอ้เหี้ยแต่ def กับ physical เยอะโอ้โหแต่ composure react โคตรกากครับปิดไปครับ ถัดมาถีสแกนขอบว่ะถีสแกนขอบ quick step ทีเวล่าแต่ 4-4 แต่ stat พอดูได้อยู่นะไอ้เหี้ย ถัดมาบากุครับบากุแบ็กซ้ายสายปะทะครับไอ้เหี้ยมีบุยเซอร์ทองครับ ถัดมาบิลลิ่งนาโปลีครับบิลลิ่ง box to box นะไอ้เหี้ย box to box def 85 physical 90 ยิงบอลได้ด้วยนะไอ้เหี้ยความคล่องตัวต่ำนิดนึง incisive กับบุยเซอร์ทองแต่ stat มันก็พอได้นะไอ้เหี้ยนาโปลีด้วยนะครับบิลลิ่งพอได้อยู่นะ ถัดมาครับไขเซโด passing 90 เลยว่ะได้ intercept กับบังบอลทอง แต่ defense สูงด้วยนะเอ้ยไขเซโดก็พอได้นะสาย CDM จ๋าๆครับฟิลกองเต้ครับฟิลกองเต้เหี้ยแต่ตัวนี้ passing ดีด้วยนะ vision short pass เยอะครับไขเซโดดูดีอยู่นะไอ้เหี้ย รับ CDM จ๋าๆครับไขเซโด CDM จ๋าๆเฟลิกอยู่ไป ต่อมาบาบาจีเด้เหรอ บาบาจีเด้นี่ไม่ใช่อาจีบาเด้ใช่ไหมไอ้เหี้ยบาบาจีเด้ครับบาบาจีเด้เหี้ยเร็วชิบหายยิงคมในกรอบครับ composure กากปิดไป ไอ้เหี้ยถัดมาเล่นไม่ได้มาจริงมาเล่น 4-5 ว่ะดูดบอลทองลาปีกปีกขวา STLM ว่ะเหี้ยสายเร็วจี๊ดจ๊าดจบสกอร์เหี้ย composure 85เหี้ยทรงเจมี่วาร์ดี้ครับ ถัดมาดุลครับดุล 4-5เหี้ยเป็น CM ได้ rapid RB ได้ RM ได้ LW มึงเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะไอ้สัตว์ <laughs> คล่องตัวมากนะแต่ยิงกากเหมือนเดิมครับจ่ายบอลก็ไม่ได้เทพด้วยนะไอ้เหี้ยเร็วคล่องแต่มี defense ก็ box to box ทรง box to box ครับดุลเฮีย rapid relentless เหรอแต่ rapid กับ CM ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่วะ ถัดมาครับมามูช 5-4 ว่ะได้ยิงแรงกับ take deep ครับ STCM LW ครับเร็วชิบหายเลย96มี rapid quick step เงินก็ยังดีครับไอ้เหี้ยเร็วคมจ่ายบอลโอเคด้วยนะ vision กับ short pass เยอะ long pass ต่ำไปนิดโอ้โหแต่ dribbling ดีมากเลยว่ะ98 91 91 91 93 90โอ้ย dribbling ดีมากเลยครับและเล่นลูกบนแอร์ได้ด้วยแต่ไม่มี aerial เงินเนาะ สูง6ฟุตเหรอมันก็ดูใช้ได้อยู่นะไอ้เหี้ยสตรง stat กับซิตี้ไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยวซิตี้เจอลิเวอร์พูลเนี่ย เดี๋ยวซิตี้เจอลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ก็ดูก็โอเคอยู่นะแม่งเสียดายแม่งเพิ่งยิงไป3นี่ผมว่านัดหน้าปืนฝืดแน่ครับ ถัดมาคาวาสเคเลียปารีส55ว่ะ ทิกเตอร์กับปั่นทองครับปีกซ้าย ยิงก็ถือว่าโอเคนะ finishing 89 shot power 89 long shot 90 ครับ ความเร็วดีเลย จ่ายบอลดี vision short pass ดีมากครับไอ้เหี้ย balance กับ composure 87 ก็อาจจะดูแบบ drop ๆลงมานิดนึง แต่ก็โอเคครับ ปารีสเหรอ ปารีสในลีกนี่ผมว่าไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดูเลยอ่ะ แต่ว่า ไม่น่ามีปัญหาเลยไหมไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ <laughs> ล่าสุดแม่งยิงมา 7-0ไอ้เหี้ย ไม่รู้อ่ะ กูว่านะตัวนี้นั่นกูว่าน่าจะได้อัพหมดเลยไหมวะไอ้เหี้ยแต่มัน55อยู่แล้วไงไอ้เหี้ยก็อดไอ้สัตว์นึกไง55ก็อดไอ้เหี้ยอดไอ้อด weak foot skill move ครับอ่ะสมมติถ้ามันอัพหมดนะก็ได้ stat 991ไอ้เหี้ย overall บวก2 playstyle ไม่เพิ่มไอ้เหี้ยก็เป็นเรตติ้ง95แล้วก็ stat 99อันหนึ่ง ซึ่งจะเป็น physical มึงว่ามันให้อะไร stat 99ไอ้เหี้ย มึงว่ามันให้อะไรไอ้เหี้ย ผมว่า มันไอ้เหี้ย passing physical ไอ้เหี้ยกูว่า passing ผมว่าไม่ให้ passing ไอ้เหี้ย ไอ้คาวาสเคเลียครับไอ้เหี้ยแต่โหดมากไอ้เหี้ย ชูเมนีครับไอ้เหี้ยชูเมนีพัทชูเมนี44ว่ะได้ลุ้นทั้ง2อันเลยครับได้ลุ้นทั้ง skill move weak foot เลย CB CDM CM ได้นะแต่วิ่งสตาร์ทมา85ครับเป็น CDM ทรงแบบ CDM ทรงนี้ผมเบื่อมากเลยทรงแบบไอ้เหี้ยแบบความเร็วไม่จี๊ดแล้วก็แบบยิงบอลไม่ได้เลย finishing 74เหี้ยยิงบอลไม่ได้เลยความคล่องตัวไม่มีไอ้เหี้ยต่ำแล้วก็จ่ายบอลดีแย่งบอลดี CDM ทรงนี้ผมไม่ชอบครับไม่ชอบเลยสำหรับผมนะส่วนตัวนะผมเล่นกลาง2ไง CDM ทรงนี้มาผมไอ้เหี้ยขนาด box box ยังเหนื่อยเหี้ยแต่ CDM ทรงนี้ผมไม่ชอบเลยครับไม่ชอบเลย แล้วก็สุดท้ายครับซอนเฮืองมิน 4-5 ว่ะเพราะฉะนั้นถ้าซอนเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยแต่สเปอร์แม่งก็ <laughs> เอ๊ะแต่ซอนก็ยัง agility balance น้อยอยู่ดีนะ agility กับ agility 86 balance 84ครับยังไม่ขึ้นหลักเลข9นะแต่จ่ายบอลดีครับจ่ายสั้นดีแล้วก็ยิงคมทุกระยะครับเร็วมี quick step มี rapid เงินไหมมีว่ะมี trickster เงินด้วยครับทิวล่าเงิน ปั่นทองโอ้โห ไอ้เหี้ยแต่ playstyle มันครบมากเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย playstyle ครบแล้วครับไอ้เหี้ยติเกตาก้าเงินก็มีนะไอ้เหี้ยเหลือ incisive เงินแล้วล่ะไอ้เหี้ยเหลือ ping pass เงิน incisive เงินแล้วล่ะมึงไม่เหลือเหี้ยอะไรให้เอาแล้วครับตอนเนี้ย คือครบหมดแล้วอะ playstyle ครับไอ้เหี้ย แต่สเปอร์ฟอร์มไม่ดีใช่ครับ ซอน ยิงหนึ่งลูกเหรอมันหายเจ็บอย่างว่ากูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย มึงก็ไปประเมินเอาเองแล้วกันครับเรื่องจะได้อัพไม่ได้อัพนี่แม่งมันเป็นเรื่องของอนาคตครับไปประเมินเอาเองแล้วกัน นะ เดี๋ยวผมไปดู ฮีโร่ต่อ ฮีโร่ครับตัวแรกครับคานูไอ้เหี้ย คานูบังบอลทองปั่นทอง 4-4เหี้ย แต่คมอยู่นะคานูไอ้เหี้ยคมแล้วความคล่องตัวดีกว่าซอนนี่ครับคานูชิบหายแล้ว6ฟุต5ตัวอย่างใหญ่เลยครับไอ้เหี้ยแต่ jumping 60สภาพ <laughs> ไอ้เหี้ยแต่ play style ดีอยู่นะคานูครับลิงก์กับอาร์เซนอลแน่นอนดูเสื้อก็รู้แล้วครับเนาะ ลิงก์กับอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลก็ win 2จาก4ผมว่าได้ ส่วนยิง10ผมไม่แน่ใจเพราะยิง10ถ้าคิดเอาง่ายๆยิง10ลูกก็ต้องแบบไอ้เหี้ย ชนะ 3-0 3เกมแล้วชนะ 2-0 เกมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออชนะ 1-0 เกมหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ดูจะตึงๆหน่อยแต่ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่ไอ้เหี้ย คานู ถัดมาครับโจโคยัง 4-4 อยู่เลยว่ะสภาพไอ้เหี้ยอ๋อแต่พวกนี้มันไม่ได้อัพ skill move weak foot นี่โอ้งั้นปิดไปเลยครับ 4-4 โจโค 4-4 ว่ะ อุ้แต่ stat ดีครับโจโค react 88 composure 88 รับได้อยู่นะ finishing long shot ดีครับ passing ดีความเร็วดี take deep ทีเวล่าโหแต่มัน 4-4 อ่ะไอ้เหี้ย มันยัง 4-4 อยู่เลยเหี้ยตัว EVO ก็ไป 5-4 กันหมดแล้วไอ้เหี้ย กุตินี่ดูไปแล้วไอ้เหี้ยจานลูก้าวิเอลลี่ครับไอ้เหี้ยได้ 4-5 ว่ะเย็ดเค ลาปิดยิงแรงครับไอ้เหี้ยโคตรเร็วโคตรคมครับไอ้เหี้ยจ่ายบอลดีไอ้เหี้ยคล่องตัวมากครับไอ้เหี้ย agility 90 balance 88 คล่องตัวมากหม่งบอลดีครับไอ้เหี้ยครบว่ะ คือครบเลยอ่ะคือเร็วแข็งคมหม่งดีจ่ายดีเหี้ย ไอ้เหี้ย end game ว่ะ วีเอลลี่ครับ end game ครับ end game ไอ้เหี้ยโคตรโหดครับวีเอลลี่เหี้ย ลิงก์กับยูเว่เหี้ยรอบวก2ได้เลยครับ รอบวก2ได้เลยเหี้ยลิงก์กับยูเว่รอบวก2ได้เลยครับ เหี้ยลิงก์ยูเว่ได้อัพครบครับไอ้เหี้ย ถัดมาจอร์จไหนวะเย็นเจี๊ยบปะเนี่ยไอ้เหี้ยความเร็ว 91เหี้ยโคตรเร็วเลยครับ defense 92 physical 91แม่งจะเก่งไหมวะไอ้เหี้ยสภาพไอ้เหี้ย จ็อกกี้ทองแอนติซิปาเต้ทองไอ้เหี้ย5 ฟุต 8ตัวโคตรเล็กไอ้เหี้ยแม่ง feel ไอรีนปาโลเดสกูแน่เลยไอ้เหี้ยโดนเอ็มบัปเป้ชนเป็นลูกขนุนไอ้เหี้ยสภาพไอ้สัสปิดไป ถัดมาฟานเซสโคลี่ 4-5 ว่ะ incisive ดูดบอลทอง ดูดบอลทองครับกับมาร์กเซยเหรอเหี้ยมาร์กเซยไม่เคยดูเลยสัตว์ไอ้เหี้ยความเร็ว 90โหยิงคมทุกระยะครับจ่ายบอลดี long pass drop นิดนึง dribbling ดีครับ stat แม่งดีฟานเซสโคลี่แต่มันดันแบบ ไอ้เหี้ยแบบอยู่ทีมแบบไอ้เหี้ยมาร์กเซยผมก็ไม่ได้ดูว่ะแต่ stat ดีนะฟานเซสครับ ถัดมาครับอาซา54ว่ะได้ quick step take deep โอ้โห ของโคตรดีเลยว่ะ quick step take deep ครับไอ้เหี้ยยิงคมเร็วมากด้วยวิ่ง 96 นี่เร็วมากเลยแล้วมี quick step เนี่ยเสียดายไม่มี rapid เงินนี่เหี้ยมี quick step ครับคล่องตัวมาก agility 97 balance 96 โอ้โหไอ้เหี้ย dribbling โอ้โห dribbling ดีมากเร็วมากครับ จ่ายบอลดีด้วย แล้วก็ยิงบอลดีด้วยเหี้ยครบครับอาซาลิงก์อะไรอ่ะ โอ้โห แล้วลิงก์กับมาดริดไอ้เหี้ย ลิงก์กับมาดริดนี่โอ้โหไอ้เหี้ย บวกหนึ่งมาแน่ครับไอ้เหี้ย อย่างโหดไอ้เหี้ย เหี้ยอย่างโหดและสุดท้ายครับ มาตุ๋ยดิไอ้เหี้ย45ครับไอ้เหี้ยใส่เสื้อลิงก์กับฝรั่งเศสแน่เลยไอ้ลิงก์กับปารีสแน่เลยไอ้เหี้ยวิ่ง 90 เร็วเหี้ยๆครับไอ้เหี้ยจ่ายยิงบอลกากเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ยแต่อย่างน้อยยังเร็วนะไอ้เหี้ย passing ก็ถือว่าโอเคนะ passing โอเคครับ dribbling โอเค defense ดี physical ดีครับเหี้ย ping pass intercept เหรอ play style ดีอยู่สำหรับ CDM ตัวตัดบอล feel แบบคล้ายๆแบบกองเต้เหี้ยมาตุ๋ยดี แต่วิ่งเร็วดีนะ 90 กับ 45 ครับลิงก์กับอะไร ลิงก์กับปารีสไอ้เหี้ยก็ใสๆปะไอ้เหี้ยลิงก์กับปารีสก็ใสๆครับมาตุ๋ยดิไอ้เหี้ย โอเคครบ ไอ้เหี้ยครบครับ ผมว่ามันเดือดอยู่นะไอ้เหี้ย promo มันเดือดอยู่นะครับไอ้เหี้ย เอาเรื่องอยู่นะ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า